ตามเนาะค่ะเบิ่งสมโกพัดคือท่านสมโกพัดมีคนป่วยเพิ่นเป็นหยังคะแม่
เป็นตกนางล่างจ้ะ
อ๋อตกนั่งร้านเนาะค่ะเพิ่นตกนั่งร้านอันอ้ายผู้นอนอยู่นี่เนาะ
จ้ะ
จ้ะ แล้วหนูได้ยินว่ามื้อนั้นเนาะเขามาอีแม่บอกว่า ท่าน ตัวเสริมเข้ามาด้วยนะคะนะท่านลุกนั่งลุกนั่งได้บ่ค่ะ
จ้าจ้าลุกขึ้นยืนเอาเองผู้เดียวได้
ตอนนี้ยังทำได้ไหม
ได้บ่ลุกได้บ่
นี่นะคะท่านที่ ห้องนั้นเนาะค่ะ
เจ็บ
ผ้าขังผ้าทองบ่ค่ะแม่ กันเพิ่นว่าเป็นหยังกระดูกบ่แม่กระดูกเลยบ่
นี่ดีขึ้นแล้วเพิ่นถือ
โอ้ค่ะค่ะ ค่ะ
นี่แหละค่ะเพิ่นก็ยืนได้
ตอน ค่ะหลังจากที่ทานสมโกพัดเนาะค่ะเพิ่นก็สิ ลูกนั่งลูกนั่งได้บ่แม่ตอนแรกนอนติดเตียงเลยบ่ค่ะ
จ้ะ
นอนติดเตียงเนาะค่ะอันนี้ท่านได้โดนปานใดละค่ะแม่นี่
ประมาณสองอาทิตย์กว่าๆได้
2 อาทิตย์เป็นนานหรือยังคะนี่
เป็นตั้งแต่วันที่13มีนา เพิ่ง
13
ได้ท่านวันที่24จังค่อยได้ท่าน
เริ่มทานเนาะค่ะ
เริ่มท่าน
ค่ะ
ท่านตอนแรกก็ท่านผสมโก
มีตัวไหนมั่งคะนี่เนาะ ทางกล่องเบิ่งเนาะ ค่ะแพนใส่ทางกล่อง
กะ นี่ละจ้ากะกินบวกกันเข้าไป ที่เพิ่นว่าตัวนี้มันเพิ่นเสริมกระดูก ก็เลยเอามา กินผสมกันกับโสมจ้ะ แล้วก็พานาเดีย
ยังเป็น
แต่นี่อันนี้2 เม็ดก่อนอาหารเช้า2 เม็ดก่อนอาหารเช้า ตามด้วยอันนี้1 ฝาแล้วก็โสม1 ฝา
หนึ่งฟ้าเลยบ่แม่
เออไม่ใช่ไอ้นั่นนะ กัน
เกี่ยวใน
เกี่ยวในค่ะเกี่ยวใน
เนาะค่ะ ทานวันละครั้งบ่
วันละครั้งบางวันก็ ก่อนนอนอีก แต่บางวันก็ครั้งเดียว
จ้ะแต่ก็รู้สึกว่าดีขึ้นหลายนะแม่เนาะ
จ้ะดีขึ้นหลาย
แล้วกระดูกเกี่ยวกับกระดูกแล้วแม่มีกระดูกหักกระดูกร้าวหยังบ่คะ
กระดูกหักจ้ะกระดูกเชิงกราน
อ๋อ
กับสันหลังหมอบอกมือไปอุดรนั่น
อ๋อ ค่ะก่อนทานนี่คือ ติ่งบ่ได้อิหยังบ่ได้เลยบ่ค่ะ
จ้ะ
แต่หลังจากที่ทานไปแล้วเนาะได้2 อาทิตย์เนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ ดีขึ้นก็ได้ยินว่าได้ยินอีแม่เว้าให้ฟังว่าเราจมมาบ่เจ็บแม่นบ่
จ้ะถามก็บอกว่าถามแม่ถามอยู่ว่าเจ็บบ่ตรงผ่าตัดตรงที่กระดูก
นะคะพูดว่าบ่เจ็บ
ว่าบ่เจ็บบ่ได้ปวด บ่ปวดบ่เจ็บ
บ่เจ็บบ่ปวดเนาะค่ะ สุดยอดสมุนไพรเนาะค่ะ
จ้ะ
โสมเกาหลี
สุดยอด
โสมเกาหลีตังกุยพัดเนาะค่ะ
ค่ะ
ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีโอ
คนนั้นโชคดี โอ้
เยสค่ะ